เป็นไงจ๊ะ
สวย
ทำไมไม่ชมของหนูบ้าง
อันนี้เสร็จยังอะลูก
ยัง
วายวายกุหลาบในบาน
ไหนอ่ะ พี่เตยเหมือนอันนี้เลย ก็บานอยู่นี่
อันนี้กิจกรรมทำธูปนะครับธูปดอกกุหลาบนะครับธูปของสมุนไพรพรมเศรษฐี หลากสีประจำวันเกิดนะครับ
โอ้
ไอติมไหนอ่ะ ป้าจ๋า
อ้าว อ้าวทุกคนใส่น้ำเหรอ ไม่มีน้ำเลยกู
คุณป้าจ๋า หนู
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วถ่ายวิดีโอให้หน่อยก็ได้
พ่อน่ะทำไมก็บี้ปกติก็ได้นี่
เนี่ยทำดีนะเนี่ยทำดินญี่ปุ่นตอนป.4 เนี่ย ไม่งั้นไม่มีความรู้เลยนะเนี่ย
นี่ใส่
นี่
ตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ใส่
ได้ไหมจ๊ะ
ได้
แล้วไว้ไหนอีกอะจ๊ะ
นี่เป็นข้างกล้อง
ตรงข้ามกัน
นี่จับเลยยังไง
ตรงข้ามเหรอจ๊ะ
ตัวนี้คือถ้านี่จะไม่เอานี่กด
มันใหญ่อะจ๊ะ
ค้างไว้เดี๋ยวมาแล้วมุมนี้ค่อยมาใส่อีกก็ได้นะคะจะต่อ
แล้วยังไงอะอย่างนี้เหรอได้ไหม
ช่างกล้องมืออาชีพนะพี่ เป็นไงพี่ของหนูสวยไหม
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมไปอัพลง YouTube นะครับ
สวย อัพจริงนะอัพจริงๆนะ
เดี๋ยวส่งไปให้ดูครับ
นะคะอย่านะคะ
แล้วกลีบใบก็ทำเหมือนกันกลีบใบอะนะ
กีบใบคือ what is mean กีบใบ กีบใบ
ใบ
ปกติใส่ดอกไม้ปลอม เอ้ยใบไม้ปลอมใบไม้ปลอม
นี่นะจ๊ะ
ได้จ้ะนี่ฝั่งนี้เลยโน่ฝั่งนี้เลย
โพลีเอสเตอร์ทำอย่างเงี้ย
ฝั่ง
เนี่ยฝั่ง
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นแข็งๆเหมือนกันนี่สีเขียวใช่ไหมคะแต่เจอต้องสีเขียวไม่ได้แล้วแหละ
ตรงข้ามเหรอจ๊ะ
สีอื่น
สีส้ม
เนี่ยกลีบใบอะได้
ไม่มีใบใหญ่เท่าใบเลย
นี่เหรอจ๊ะ
สีส้ม
กุหลาบอะไรนี่
แล้วเดี๋ยวหนูก็เอาสีเขียว
อันนี้เรียกว่ากุหลาบไร้กล้าม เอ้ยไร้อะไรนะ ไร้อะไรนะ
ได้เทียมทาน
ที่มันแหลมๆเรียกว่าอะไรนะ
ไร้หนาม
ไร้หนาม
โทษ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 อะไรเนี่ยกุหลาบอะไรเนี่ย
ท่านใดสนใจมาทำกุหลาบดอกกุหลาบไร้หนามนะครับ
แล้วยังไงต่อเหรอจ๊ะ
ทำมาจากพืชสมุนไพรนะครับ บ้านแหลมนะครับ
เอ้ยแพตตี้
มาได้เลยนะครับ
มันเรียกเตยไม่ได้นะ
อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับ เรามาดูกัน
หนูไม่อยากเป็นสีเขียวได้ไหม
นี่เลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ที่อันนี้เป็นลานกิจกรรมเรานะครับ